สารคดีโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคเหนือ ตอน ต้นโชค มงคลชาวบ้าน การอพยพเข้ามาของคนไตกับวิถีที่เปลี่ยนไปของชาวบ้านต้นโชค อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ หากกล่าวถึงต้นไม้ต้นไคลย้อย ทางภาคเหนือเรียกต้นโชค มีทั้งสีเงินและสีทอง คนเมืองเหนือนิยมเก็บไปทำบุญช่วงปีใหม่เมืองหรือสงกรานต์เพื่อให้มีเงินมีทอง ภาคเหนือมักใช้คำอวยพรขึ้นต้นว่า ขอฮื้อร่ำฮื้อรวย มีโชคมีชัย มีเงินมีคำนักๆเน้อ หมู่บ้านต้นโชคอยู่ในเขตตำบลหนองบัว อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านที่มีการทำการเกษตร มีพืชผลผลิตการเกษตรสำคัญสำคัญ เช่น กระเทียม หอม ลิ้นจี่ ลำไย กระหล่ำปี ทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการเกษตร ที่บ้านต้นโชคเป็นพื้นที่ที่มีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน เพื่อประกอบอาชีพจากกลุ่มต่างๆ เนื่องจากบ้านต้นโชคมีความอุดมสมบูรณ์ ยุคการตั้งถิ่นฐาน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์พระครูศีลสังวรประยุกต์ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับ นมัสการพระคุณเจ้า
นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพร นักเรียนโรงเรียนชัยปราการ
เจ้า วันนี้เราก็จะมาถามตุ๊ลุงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนที่นี่เจ้า ว่าเป็นจั่งใดพ่อง ก่อนที่คนไตเปิ้นจะย้ายเข้ามาอยู่อะเจ้า
สำหรับ ความเป็นอยู่ของ พี่น้องบ้านต้นโจก เต่าที่ได้ มาสัมผัส ก็ความจริงแล้วก็เพิ่งมาอยู่นี้ได้30 กว่าปี ที่หมู่บ้านต้นโจกตามที่ได้มาสืบ ประวัติความเป็นมาของบ้านต้นโจกนั้น แร่งเริ่มเดิมทีก็ เป็น บ้านป่าเป็นที่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายของคนเฒ่าคนแก่ก็ความจริงแล้วเมื่อก่อนหมู่บ้านต้นโจก ได้ตั้งอยู่ที่แถบน้ำ ขาน หรือว่าตามลำน้ำขาน ที่ ลงไปทางทิศตะวันออกที่อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ได้มา จัดสรรที่มาเพี้ยวถางทำมาหากินทำไร่ทำสวนทำนา ส่วนมากน้องบ้านต้นโจกนี้ ก็เป็นคนอพยพมาจากอำเภอสันป่าตองเป็นส่วนใหญ่ คิดว่า70%ที่มาอยู่นี่ความเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านต้นโจกที่ผ่านมานั้น ก็อยู่กันแบบคนพื้นบ้าน การทำมาหากินทำไร่ไถนาอย่างต่างๆ เท่าที่ ได้ทราบข่าวมา แล้วหลังจากนั้น ก็มีประชากรเพิ่มมาเมื่อก่อนนี้ก็ที่เพิ่น ตั้งหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเอกเทศแต่ที่มีพ่อหลวงมีอย่างก็ มีประมาณ60ครัวเรือน จากนั้นมาก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนพ่อหลวงเปลี่ยนอย่างมาตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อก่อนก็ มีพ่อหลวงคนแรกพ่อหลวงด้วงมอยเฝือ และความเป็นอยู่ของที่ว่าก่อนที่พี่น้อง คนไทยใหญ่หรือว่าฮ้องกันว่าคนไทยที่จะมาอยู่นั้น ก็อยู่ตามปกติตามประเพณีพื้นบ้านที่ เหมือนกันทั่วไปของคนเหนือเฮา สำหรับประเพณีต่างๆนั้น หลังจากพี่น้องคนไทยหรือว่าพี่น้องคนไทยใหญ่มาอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ได้ประมาณ เริ่มแรกประมาณสัก18 ปีมาอยู่2ครัวเรือนก็มีนาย อนางคำ หรือว่า นายอาหัวเซ่ ลี แล้วก็นายเลิน นางจื้น อันนี้มาอยู่ประมาณ18 ปีหลังจากนั้นมาก็มีพี่น้องคน ไทยใหญ่อพยพมาจาก ประเทศพม่า มาจากบ้านปางหลวง บ้านแสนหวีหรือว่าเมืองอย่างต่างๆตามที่เปิ้น ตามที่ถามเปิ้นได้บอกขึ้นมา เมื่อพี่น้องคนไทยใหญ่มาอยู่แล้ว ประเพณีต่างๆเปิ้นก็เอาของเฮาพ่องของคนเมืองของหมู่บ้านต้นโจก บางอย่างเปิ้นก็เอาของเปิ้นเข้ามาอย่างเป็นประเภทที่ว่า งานสั่งลอง อันนี้ก็เป็นประเพณีของเปิ้นของพี่น้องไทยใหญ่เนาะ
ต่อมามีผู้คนอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านต้นโชคมากมาย โดยส่วนหนึ่งอพยพมาจากบ้านปางหลวงในรัฐฉานของประเทศพม่า กลุ่มที่เรียกว่าชาวไต เดิมอาศัยที่บ้านปางหลวงสันเนียน ที่มีการสู้รบระหว่างทหารไตกับทหารพม่า ผลปรากฏว่าทหารไตแพ้ ส่งผลให้ทหารพม่าใช้กำลังข่มขู่ ใช้ชาวไตหามลูกกระสุน ลูกระเบิด ทำงานหนัก ประกอบกับเมืองปางหลวงมีความแห้งแล้ง ได้ผลผลิตทางการเกษตรน้อย และถูกทหารพม่ายึดหมด ชาวไตที่อาศัยอยู่ในเมืองปางหลวงเกิดความหวาดกลัวจึงพากันหนีมายังชายแดนไทยพม่าเพื่อแสวงหาที่ทำกิน จนเดินทางเข้ามาอาศัยที่บ้านต้นโชค ยุคที่คนไตอพยพเข้ามา
เพราะอะหยังค่ะ ที่คนไตเปิ้นถึงย้ายอพยพเข้ามาอยู่ที่บ้านต้นโชคของเราค่ะ
เหตุผลที่ยกย้ายเข้ามาอยู่ ในหมู่บ้านต้นโจก ตามที่ถามดูพี่น้องคนไทยใหญ่เนาะที่มันอพยพเข้ามาส่วนมากที่มานี่มันคล้ายว่า เหมือนกับคน ชนกลุ่มน้อย อยู่แบบมีอิสระหรือว่ามีทหารพม่า เวลาเพิ่นออกมาตรวจราชการมาอย่างตามชายแดนตามที่หมู่บ้านของ พี่น้องคนไทยใหญ่นะ จะกินหมูแล้วก็ฆ่าเอาเลยจะกินงัวก็ฆ่าเอาเลยเข้าไปมีนักที่ทำนาเนี่ยนานักเอาไปเลย มันก็ได้ความลำบากถูกเบียดเบียนจากทหารพม่าตามที่เพิ่นอู้ให้ฟังนะแต่ความเป็นจริงนี่ก็เขาก็ไม่ได้ไปสัมผัสนั่นหรอก ก็เลยว่ามาอยู่ในประเทศไทย มันมีอิสระตามที่เพิ่นว่ามาอยู่นะ จะรับจ้างได้เท่าใดก็เป็นเงินของเพิ่น จะทำให้ทำนาได้เท่าใดก็เป็นเงินของเพิ่นถ้าอยู่บ้านเพิ่นที่เพิ่น อพยพมานะว่ามันมีอิสระ บางครั้ง มีเงินมีของมีอย่างก็ เกิดว่าถ้าโมทหารหรือว่าโมอย่างว่ามีโจรมีอย่างเข้ามา มันคงจะไปฟ้องร้องที่ไหนนะ ก็เลยว่ามันอยู่ประเทศไทยนี่มันดีแล้วก็หมู่บ้านต้นโจกนี่ที่มันอยู่นักนี่เพราะว่ามันอยู่เป็นอิสระ แล้วพี่น้องคนไทยใหญ่มันก็ชอบทำบุญนั่นแหละ แล้วเวลาไปอยู่ที่อื่นน่ะมีการมีงานทำบุญน่ะถ้าเจ้านาย เพิ่นมายุดเฮ้อก็ไม่ได้ไปทำบุญแต่มาอยู่ต้นโจกที่เพิ่นมาอยู่แบบรับจ้าง เป็นคนรับจ้างรับจ้างทั่วไปนะ รับจ้างโรงงานรับจ้างลบของมัน พวกเขามันอย่างสารพัดอย่างเอาหมด เป็นคนที่มีความขยัน แล้วชอบทำบุญ ถ้าวันเดือนมนหรือว่าวันเดือนเพ็ญวันศีลใหญ่นะมาถ้ามาถามหมู่นี้นะก็อย่าไปไหนนะ ก็จะมาทำบุญ
การเปลี่ยนแปลงของเขานี่เขาก็ถือศาสนาพุทธนะ มีกองยาวมีกองอะไรอย่างก็น่ะที่ว่ามันตีคนเดียวได้เป็นจูมนะฝ่ายตุ้ม
โอเค
เขาติดฝ่ายนี้ของเขามีอย่างอัน อย่างนั้นเขาก็มี คนกินต้านไหนนี่ก็เป็นแห้งกับเขานะ เมื่อก่อนนี่เขานี่เขาไปเท่าใดเนาะอย่างว่านะคนไทยนี่ชื่อว่าศาสนาพุทธแต่ มันไปวันพระนี่ มันจะไปแค่ วันศีลมันจะไม่ไปจะไปเดือนดับเดือนเพ็ง แต่ว่าแมงนี่ผมไป ของบอกไปสมัยไปหมดอ่ะ อีแล้วเขาก็ถือหมูสมัยพระหลวงผาเป็นแก่นี่ปอยสั่งร้องเคยหันของ
เจ้า
ปอยสั่งร้องเขาจะรวมกลุ่มกันมานี่มีที่ไหนบอกพี่บอกน้องมาสร้างว่า ไม่ใช่สร้างทุกปีนะไม่เสียเงินจะถูกบอกตั้งเจ้าคณะพระครูแล้วตั้งเจ้าคณะอำเภอเขา ว่าต้นโจกนี่เจ้าคณะตำบลว่า อำเภอไหนคือมือที่เดียวอย่าคือมีก็ต้นโจกนะบอกอนุมัติคือนะก็พอปล่อยสั่งรองนี่นะ พอปล่อยสั่งรองเขาม่วนพวกเขานะ อันมีลำวงอย่าง ว่าได้ไม่เกิดไปเอี่ยวแต่เจียงตุงนะ ไปเจียงตุงลำวงพักนะลำวงอย่างกับลำวงกำยิงนะ เจียงตุงนี่ไปหันมาแล้วก็เลยว่ายกย่องไม่ใช่ยกย่องนะเนาะเขาเมื่อมีอย่างนั้นเขาก็ ประวัติเขาก็ดีแล้วผมมีตัง ขโมยตัวโจรหมู่นี้มันเป็นบางเวลานะนี่มันจะมีสองปอก ทีนี้ มาอยู่สองปอก ปอกนี้ก็ตั้งผู้ใหญ่บ้านเราตั้งว่า ตั้งปอกนี้ไอ้กู เป็นคนหัวหน้าว่า ถึงอย่างนี้อย่าง มีการอย่างในบ้านนี่พ่อก็คือไปบอก ชี้แจงอย่างนั้นสิ่งที่บดีอย่าไปทำอย่างนั้นตอนนี้ก็ลายทั้งวันออกนี่คือ นายอเป็นคนควบคุมอยู่แล้วก็อยู่มาก็ผมมีเรื่องมีราวอย่างนั้นเนาะได้สัก7 8 9 ปีมาก็บ้านเหมือนนัก นี่ประวัติมันนะที่
ชาวไตหนีภัยสงครามระหว่างทหารไตกับทหารพม่า หนีการข่มขู่และความแห้งแล้งของเมืองปางหลวงเข้ามาทำมาหากินที่บ้านต้นโชค เพราะบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์มีงานทำ มีวัดที่สามารถทำบุญได้ตามที่ตนต้องการ อยู่แล้วมีความสุขจึงมีความคิดที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านต้นโชค ไม่คิดกลับไปที่ปางหลวงอีก ซึ่งต้องปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการอยู่อาศัยร่วมกัน การเปลี่ยนแปลงตามสังคมปัจจุบัน การพัฒนาสาธารณูปโภค การศึกษา และวัฒนธรรมประเพณี ยุคการปรับตัว ชาวไทยใหญ่เมื่อเข้าไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต้นโชคแล้ว ก็ได้ประกอบอาชีพรับจ้าง โดยมีชาวบ้านต้นโชคเป็นหัวหน้ารับไปทำงานนอกหมู่บ้าน ชาวไทยใหญ่กับคนในหมู่บ้านจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้ ชาวไทยใหญ่จึงเริ่มนำประเพณีวัฒนธรรมของตนเองเข้ามาในชุมชน เช่น ประเพณีการบวชเณร ซึ่งชาวไทยใหญ่เรียกว่า ประเพณีปอยส่างลอง การฟ้อนนก กิงกะลา การฟ้อนโต จะฟ้อนในช่วงออกพรรษา ซึ่งชาวไทยใหญ่เชื่อกันว่าเป็นการรำถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัฒนธรรมการแต่งตัวของชาวไทยใหญ่ จากที่แต่ก่อนนุ่งกางเกงขาก๊วย เสื้อก็ทำจากผ้าฝ้ายทอมือเป็นเสื้อคอกลมแขนยาว ผ้าอกตลอด และติดกระดุมแบบจีน ก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อผ้าธรรมดา ตามชาวบ้านในชุมชน ชาวไทยใหญ่จะใส่ชุดของตน ก็ต่อเมื่อมีงานประเพณีของตนเองเท่านั้น เมื่อชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่ในชุมชนเป็นระยะเวลานานเข้า ก็เกิดมีลูกหลานเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้าน ชาวไทยใหญ่ก็ให้เข้าศึกษาในโรงเรียนภายในชุมชน และได้ศึกษาเทียบเท่าลูกหลานของคนในหมู่บ้านต้นโชคด้วย สภาวะสงครามทำให้คนในอดีตย้ายถิ่นฐานละทิ้งบ้านเกิด เพื่อแสวงหาดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อให้ชีวิตของเขาและครอบครัวอยู่รอด บ้านต้นโชค หมู่บ้านที่มีนามอันเป็นมงคล และมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ทั้งชาวบ้านคนไทยและชาวไตที่อพยพมา จนชีวิตผ่านพบความเปลี่ยนแปลง ปัจจุบัน บ้านต้นโชคเป็นที่อยู่ของคนหลายเผ่าพันธุ์ ชีวิตคนไตก็เปลี่ยนไป พร้อมกับการปรับเปลี่ยนวิธีทำมาหากิน พื้นฐานการตั้งชื่อของสังคมไทย ย่อมมีการนำความเชื่อมามีส่วนร่วมในการตั้งชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อคน การตั้งชื่อเมือง หรือการตั้งชื่อตำบล หรือต้นไม้ ป่าไม้ ซึ่งความเชื่อนั้นเกิดจากผู้คนที่มีความนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองเมืองหรือถิ่นฐาน ตำบลของพวกเขาหรือความเชื่อในเรื่องของโชคลาภ ซึ่งมีผลในการตั้งชื่อถิ่นฐาน อาจจะเป็นชื่อของเทวดา ภูตผีปีศาจ ที่เป็นผู้คุ้มครอง หรือเป็นเจ้าที่ของถิ่นฐานนั้น หรือความเชื่อในเรื่องของลางสังหรณ์ โดยตั้งชื่อดีๆ สวยงาม เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง และถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกเขา ที่บ้านต้นโชค อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ก็หวังในนามอันเป็นสิริมงคล จะช่วยดลให้ชาวบ้านโชคดีมีชัย ในความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่ บนพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ พื้นที่มีต้นโชคมากมายในอดีต ที่วันนี้เพียงไม่กี่ต้น ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาดีๆ ในโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคเหนือ